สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้หญิงก็จะมาแบบมนุษย์ธรรมดานะคะ จะว่าไม่ได้มีเสียงประหลาด หรือดัดจริตเสียงแต่ประการใดเอาไม่ใช่ ไม่ <laughs> ได้ดัดเสียงนะคะ วันนี้ เพราะว่าก็มีคนบางส่วนนะคะ ก็เรียกร้องมาว่าขอเสียงปกติของหญิงแย้ ก็เอาเสียงปกติแบบนี้ไปแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> กระเทยหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะชะนีค่ะ โอเค ก็วันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาร์ทีนะคะอาร์ตี้ก็ส่งเครื่องสำอางเป็นเขาเรียกออกใหม่เลย New Collection จะเป็นนีออนนะคะ เป็นสีนีออนทั้งหลาย แต่ว่ามาดูๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยทุกอย่างจะต้องเป็นนีออนอะไรอย่างนี้อะแต่ว่าสิ่งที่เป็นนีออนอย่างแน่แท้และแท้จริงก็คือนี่ ยาทาเล็บแบบจะดูลิปฉันสิ อย่างกับอะไรนะเมลอนแคนตาลูปอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ น่ากินมาก แต่ว่ากินเป็นยาทาเล็บปกตินะจ๊ะ บางคนอาจจะจินตนาการว่าเอ้ยไปกินผลไม้หรือเปล่าไม่ใช่นะคะนางไม่ได้สามารถทำได้ขนาดนั้นนะคะ หรือถ้าทำได้ก็อาจจะขวดละ 2,000 อะไรอย่างนี้ โอเค หมดไปแล้วสำหรับยาทาเล็บ สิ่งต่อมานะคะ รอบนี้อาร์ตี้ให้มาฟรีนะคะ ดีใจมาก ขอบคุณมาก ฉันไม่ต้องซื้ออีกแล้ว <laughs> ปกติฉันต้องเสียตังค์โอเคปะ นี่ ต่อมาก็คือลิปสติกนะคะ ลิปสติกก็ ตอนแรกแย้แอบคาดหวังนิดนึงว่ามันจะนีออนเหมือนพวก Star Grazer อะไรพวกนี้หรือเปล่า แต่ว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ ก็แค่packaging สีแสบทรวงขึ้น แล้วก็สีข้างในก็จัดจ้านขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เวลาทาก็จะได้แบบนี้ ปากแย้ตอนนี้คือผสมกัน2สีนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่ ใส่แค่ใส่ทาแล้วกันอะทาแค่สี F7 กับ PO นะคะ ชื่อว่า Luminous กับ Star at Night ชมพูกับส้ม แต่เนื้อมันจะแบบ มันจะค่อนข้าง shine นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบสี matte ก็อาจจะไม่ปลื้มเท่าไหร่นะคะ ก็ลองดู แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะเพิ่งจะหัดทาลิปใหม่ๆนะจ๊ะ ก็แนะนำเลย เพราะว่า มันจะไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็ทาไม่ยากนะจ๊ะ สีติดง่าย ถัดมาค่ะ อันนี้ปลื้มมากคือชอล์กเปลี่ยนสีผม เยอะอะดูดีแล้วถูกมากอะอันละ10 บาท ก็เลยเออดีนะนางก็ให้มาฟรี10 บาท <laughs> เอาไงทั้งหมดฉันก็คงไม่โทรไปขอ ฉันก็คงไปซื้อเองได้เลยนะคะ เป็นชอล์กเปลี่ยนสีผมเพราะมัน10 บาทมันถูกมากอะแล้วมันใช้งานง่ายมากคือปกติเราเห็นชอล์กใช่ไหมมันจะมาเป็นแท่งมือเลอะจ้าอันนี้มาแบบเนี้ยก็คือเวลาเราใช้แล้วก็ทำอย่างนี้ได้เลยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วมันติดง่ายมากอะมันเลิศอะวันนี้ขอ overall ไปก่อนนะคะ เราก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูกัน ถัดมาค่ะ อันสุดท้ายที่มีก็คือเป็น eye shadow eye shadow Neon เฉพาะข้างนอกนะจ๊ะข้างในไม่นีออนจากข้างในปกติปกติหรือเปล่า นกแก้วมาคอนะคะขอเรียกรุ่นนี้ว่านกแก้วมาคอ ก็เป็นสีแบบแฟนซีนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีสีแบบคนปกติชีวิตประจำวันใช้ด้วยก็ลองไปหากันดูนะคะที่เคาน์เตอร์อาร์ตี้มีคนถามว่าเคาน์เตอร์อาร์ตี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหน ก็หาง่ายมากนะคะก็คือถ้าไปเซ็นทรัลไปเดอะมอลล์ก็มีอยู่แล้วอยู่ใน department store อยู่แถบเดียวกับพวก ไอที่โซนขายเครื่องสำอางพวก KMA หรือ BSC อะไรพวกนั้นนะคะจะอยู่แถวๆนั้นโอเคก็เท่านี้แหละหาที่จะมาบอกทุกท่านแล้วก็มีหลายคนถามมาว่าหญิงแย้เนี่ย ทำมาหากินอะไรอ่ะ <laughs> ฉันก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะ ก็เป็นนักศึกษานะคะเรียนปริญญาโทอยู่ที่สแตมฟอร์ดใกล้จบแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งวิชาแล้วก็ทำ thesis นะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็ไม่ใช่เป็นบล็อกเกอร์นะบางคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยฉันเป็นบล็อกเกอร์หรือเปล่าไม่ใช่นะจ๊ะเพราะว่า คือยังไม่กล้าสถาปนาตนเองเป็นบล็อกเกอร์เนื่องจากว่าบล็อกเกอร์เนี่ยต้องเป็นคนที่มีความรู้มากๆแล้วก็ต้องมีความเป็นกลางต่อสินค้าจริงแต่แย้เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าด้วยไงดังนั้นแย้ไม่สามารถที่จะเรียกตัวเองว่าบล็อกเกอร์ได้เลยนะคะก็ถ้าสมมติว่าใครที่เฮ้ยถ้าหญิงแย้แบบว่าบางอย่างก็เป็นพรีเซนเตอร์แล้วมาว่าอะไรอย่างเงี้ยแย้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะก็ ออกตัวเลยดีกว่าว่าฉันไม่ใช่บล็อกเกอร์นะแต่ฉันก็อยากเป็นอยู่แต่คิดว่าคงไม่ได้นะเพราะว่าฉันเนี่ยนะ ไม่มีความรู้ขนาดนั้นน่ะงั้นก็ขอเป็นแค่ผู้บริโภคที่มีโอกาสได้ใช้สินค้าเยอะๆเท่านั้นละกัน โอเคปะ บ้าจริงเสียงฉันกลับมาแล้วเนี่ย <laughs> รีบปิดวิดีโอดีกว่านะ